พระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสมเด็จมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนตเยปมาเทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขวัตุโลพันเตสังเกปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพะทังขวัตุโลพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขวัตุโลพันเตตาปิตเรปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขวัตุโลพันเตกรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์เถิด
สาธุ สาธุยัง สาธุยัง
สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันพระจริงๆก็อยากให้ไหว้พระทุกมื้อ ก็ไหว้พระทุกวันนี้มันเหมือนกับเราได้ตกลงกันตั้งแต่ปฐมนิเทศว่ามาอยู่ที่นี่จะต้องได้สวดมนต์ทุก ซึ่งก็อยากให้ทุกคนพยายามสิยากสิง่ายถ้าคนเหนือบาคนแรงหรือภารกิจที่ข้อขาดบาดตายก็ข่มจิตข่มใจดึงจิตจูงใจตัวเองมาไหว้พระทุกวันมันจะจุดด้วยนะครับเพราะว่าไหว้แล้วดี จงเชื่อว่าการไหว้พระนี่มันดีดีอย่างแรกคือ จิตใจเฮา ดึงความทะเยอทะยานหรือดึงความ ว่าวุ่นหรือดึงความบ่มีสีความบ่มีสติในแต่ละวันที่เรา ยี่สิบสี่ชั่วโมงแม้กระทั่งยามนอนก็ต้องฝันทำให้ฝันแบบไม่มีสัญญาณไปก็มีและตอนกลางวันโดยเฉพาะที่พวกเราได้มาอยู่กันเยอะๆหลายๆคนเนี่ยเสียมันก็ต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่างเจออะไรที่มากวนกวนสมาธิในการซ้อมในการที่เฮาสิซ้อมเพื่อสิประกอบสัมมาอาชีพเฮาการไหว้พระเป็นอีก หน้าต่างหรือประตูหนึ่งให้ให้เราได้พักกายพักใจในจุดที่มันว้าวุ่นหรือที่มันบ่สบายใจอันนี้คือสิ่งที่ดีส่วนไหว้พระแล้วจะเกิดมีโชคมีลาภมีอันนั้นอันนี้อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่สิ่งจริงเลยนี่คือไหว้พระแล้วรู้เรารู้สึกว่ามันสงบเฮาสิได้มีสมาธิอ่าสมาธิเฮาจะได้ให้เฮาได้ยั้งคิดนะครับเฮาสิได้มีความรู้สึกว่าเออเอาเริ่มใหม่ความเหนื่อยความล้าหรือปัญหาสิ่งที่ผิดหูผิดตางานจิตใจเราดีเนี่ยมันก็จะส่งผลให้กับการทำงานที่มันมีคุณภาพถ้างานที่มันมีคุณภาพก็จะส่งเสริมตัวเราเองนี่แหละไหว้พระสิมีโชคมีลาภบ่นี่ ก็ต้องไปถามหาไหว้แล้วมันทำให้เราจิตใจดีไม่ฟุ้งซ่านมันก็ทำงานออกมาดีทำงานออกมาดี ก็มันจะเลื่อนไปใส่ล่ะนั่นแหละก็คือโชคลาภนะถ้าเฮาบ่ ฮู้จักคันเฮาคิดว่าโอ้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆดอกบ่ไหวแล้วเช็คบ่ไรดอก บ่เช็คบ่ไรอันนี้มันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวเราเองนั่นแหละนะครับมันเป็นประโยชน์แก่ตนเองก็เสียสละมาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาว่าทุ่มครึ่งเนี่ยถึงพี่ไม่อยู่ก็ให้มาไหว้พระทุกวันหน่อยนะครับ